ปลาพระโพธิสัตว์ ขอหลวงปู่จันทร์ช่วยชีวิต หลายคนคงจะสงสัยว่าการเกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมี เพื่อจะไปเป็นพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นั้นมีจริงหรือไม่ ลองฟังเรื่องนี้ แล้วพิจารณาดู เหตุเกิดที่จังหวัดนครพนม ณ วัดศรีเทพประดิษฐาราม โดยท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์ จันทร์ เขมิโย ท่านเล่าเอาไว้ว่า มีอยู่คืนหนึ่ง ท่านกำลังทำสมาธิ กรรมฐานก็ปรากฏภาพนิมิตขึ้น ในสมาธิเป็นภาพของแอ่งน้ำ กำลังแห้ง มีปลาอยู่หกตัว เป็นปลาหมอสามตัว ปลาดุกสามตัว กำลังดิ้นรนอยู่ ท่านจึงกำหนดจิตถามว่า เป็นคู่เวรคู่กรรม มาทวงหนี้เวรกรรมหรือไม่ ปลาเหล่านั้นตอบว่า พวกเราเป็นพระโพธิสัตว์ มาเกิดเป็นปลา เพื่อบำเพ็ญบารมี แต่ถูกกระแสกรรม ทำให้ถูกนายบุญช่วยจับมาขังเอาไว้ใต้ตุ่มน้ำในสวนกล้วยติดหลังวัด ตอนนี้น้ำกำลังแห้ง ถ้าตายก่อน จะหมดโอกาสบำเพ็ญบารมี หลวงปู่จึงถามว่า เหตุใดจึงมาปรากฏ ในข่ายญาณสมาธิของท่าน ปลาพระโพธิสัตว์เหล่านั้นตอบว่า พวกเราตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยกุศลผลบุญ ที่บำเพ็ญเพียร เพื่อปรารถนาพุทธภูมิในอนาคต ขอให้เราได้ปรากฏในข่ายญาณของผู้ทรงศีล ที่เคยเกื้อกูลกันมา ในอดีตชาติ จึงได้มาปรากฏในข่ายวิถีญาณสมาธิของท่าน ตอนแรก หลวงปู่คิดว่าเป็นนิมิตมายา จึงอธิษฐานจิตซ้ำ ว่าถ้าเป็นภาพนิมิตมายา ขอให้ดับไปหายไป ถ้าเป็นนิมิตจริง ขอให้ปลาเหล่านั้น สวดพระพุทธคุณให้ได้ยิน ปรากฏว่า เมื่ออธิษฐานเสร็จ ปลาเหล่านั้น ก็พากันสวดสรรเสริญ พระพุทธคุณว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัวละสามจบ เรียงกันไปจนครบหกตัว ท่านได้ยินดังนั้น จึงรับปากว่าจะช่วย รุ่งเช้า ท่านออกบิณฑบาต ไปจนถึงบ้านของโยม อุปถาก วันนั้น ลูกสาวของโยมอุปถาก ชื่อเยี่ยมหอมหวน อายุขณะนั้นสิบขวบ เมื่อใส่บาตรแล้ว ก่อนที่หลวงปู่จะไปบ้านอื่นต่อ จึงสั่งเด็กหญิงผู้นั้นว่า ตอนสางหลังกินข้าวเสร็จ แล้วให้เอาขันน้ำใบใหญ่ๆ ไปหาท่านที่วัดด้วย หลังจากนั้น เด็กหญิงก็เอาขันน้ำไปที่วัดตามที่หลวงปู่สั่ง เมื่อไปถึง หลวงปู่ก็สั่งว่า ให้เอาน้ำใส่พอประมาณ และให้ไปขอปลาหกตัวกับนายบุญช่วย ที่ขังเอาไว้ใต้ตุ่มในสวนกล้วยติดกับหลังวัด พร้อมกำชับว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ต้องเอาปลามาให้ได้ เมื่อเด็กหญิงไปพบนายบุญช่วย จึงบอกว่า เจ้าคุณปู่ให้มาขอปลาหกตัว เป็นปลาหมอสามตัว ปลาดุกสามตัว ที่ขังไว้ในสวนกล้วย นายบุญช่วยแปลกใจ แต่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าปลามีหรือไม่ ถ้าไม่มีให้กราบเรียนหลวงปู่ด้วยว่าไม่มี แล้วไปที่สวนกล้วย พอไปถึงกระต๊อบท้ายสวน นายบุญช่วยก็นึกได้ว่า ตนเคยไปหาปลาและได้นำมาขังไว้จริง แต่นานจนลืมแล้ว จึงอุทานว่าหลวงปู่เก่งจัง ที่รู้ว่าตนขังปลาไว้จนลืมไปแล้ว จึงรีบไปดูที่ตุ่มกลางคอกล้วย เมื่อพบหลวงปู่ จึงบอกว่าหลวงปู่เก่ง ที่รู้ว่ามีปลาถูกขังจนลืม หลวงปู่บอกว่า ท่านไม่เก่ง ปลาเหล่านี้ต่างหากที่เก่ง พอสามารถส่งกระแสจิตไปขอความช่วยเหลือจากท่านได้ โชคยังดี ที่ยังไม่ได้เอาไปทำอาหารเพราะจะเดือดร้อนทั้งครอบครัว จากนั้น หลวงปู่ก็ทำน้ำมนต์พรมให้ปลา แล้วอธิษฐานให้ปลานั้นปลอดภัย สามารถบำเพ็ญบารมีต่อได้จนหมดอายุไข แล้วนำไปปล่อยที่แม่น้ำโขง น่าแปลกคือ เมื่อปล่อยปลาลงน้ำ แทนที่มันจะรีบว่ายหนีกลับพากันกระโดดขึ้นเหนือน้ำสามครั้ง เหมือนกับจะแสดงการคารวะหลวงปู่ จากนั้นก็พากันว่ายน้ำหายไป